โอ้ใส่เบิดเหรอวะ <laughs> เอาไปกินมาเดียวเว้ยเออใส่มันคือมันกินมาซะโอเค
เจ้าฟ้าวลงเบิ่งเฮงเนาะ
หืม
ลงเบิ่งกว่าครึ่งเฮงเนาะ
บ่ฟ้าแล้วมันท่ามันแคบไปดิเนาะเพราะเพราะว่ามันแบบกี่ตัว บ่เครื่องบ่เครื่องบ่เครื่องไงบ่เครื่องไงถึงว่า
โอ้ไข่หลายแท้บ่
นี่ก็ว่า
เข้าเด้
ในทงเลย
ไข่สลาย
บ่าวเลยเอาตัน
เออ
กินข้าวปลาพี่น้อง
บังบังตุ้ง
เด้ไข่สเด้
โอ้
อ๋อพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องให้ให้ เฮ้ย
แซ่บพี่น้อง มันหันบ่แซ่บเนาะวันนี้นี่
<laughs> วันนี้แสบเมื่อวานนี้ <laughs> ยังหน่อยติดๆว่า อืม ถ้าเกลืออยู่วะ หืม
บ่
เอาเกลือมาอย่างไรกูผ่า
อามา ดิน
ปากตั้ง
บ่ฮู้ว่าอ้ายเอาแจวมาฮะ
โอ้ประมาณจะเนาะ มากก็หาว่าเป็นเป็นห่วงนะเกียว มากกับผู้อื่นมาหูเด้อ อืม เหลือหมากินมันเนาะ
มันยังไม่หมากกินกระดูกค่ะ
นี่ได้หมามันจะดีมันมากินฮะ อืม แซ่บๆครับผู้ชม กินแบบธรรมศาสตร์เลยอยู่แบบธรรมศาสตร์ ส่วนอาหารการกินแพงผู้ชม อืมแล้วคุณยัง
Ngon mình ăn là nó là sao? Diễm mộn ha.
อืม เจียวน้ำเจียวเนาะ เจียวน้ำส้มอย่าง
Không cưa hơi nó mẹ nó cưa ha.
อืม
Phải không?
อืม
Nhé xiêm hơi sờ.
นี่แซ่บยัง ปลาไข่ท่านผู้ชม เอา
Cảได้ด้วยเนาะ
อืมค่ะ
เอาเจ้าปินล่วงหายลง <laughs> เจ้าปินล่วงหายลงเลยวะ
หืม ถามมันดิ
หลามให้หน่อยเด้อ
นอนหั่น
มือว่านละป่าไหลล่ะเข้าหน่อยเนาะมือนี้ล่ะ มือนี้ล่ะเข้าหลายป่าหน่อย
ฉันนี่คือวันนี้อะไร
ยังกับร้ายตอนนี้ เกี่ยวร้ายพอมานี่ มันนี่เกี่ยวสามป้องมาแล้ว
เมื่อวานเฮาเกือบตาย
เห็นไหม อืม แซ่บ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 พี่น้อง อืมเสียเบิ่งไข่ได้พี่น้องเด้อไข่ปลา
ป่านนี้ตอนจะไม่ไข่ละไปเอามาเอาไข่สะพวง
อืม อืมเออไข่มันบ่ หาเสียดายเนาะอยู่เมืองก็มีอยู่แต่มันมันบ่สดนะท่านผู้ชม ปกติเราในเมืองก็ได้อยู่บ้านนอกก็สดเด้นี่ หาเลี้ยงท่านผู้ชมเอ้ย อืม แจ่ว แจ่ว อืม
แซ่บพี่น้อง
อืมครับ เอามึงอะไรเอาเอากินไปเอาโอ้
หมกปลาดุกเหนียวๆไปเท่าหน่อยเนาะ
อ่อนนั่นเหรออะไรมองอ่อนจำก็
ตัวใหญ่ไปเสียบมันเนาะโอ้ทีไรเนาะถูกเลย
โอ้จำก็ถึง
ขั้นตอนหยอดได้ตัวหนึ่งไพ่อยู่เนาะ
มันเหลือเดียวฮะ
เมื่อตกมากินโอ้ยครั้งนะ
เฮ้ยเท้า อ่ะบ้านคือ
จากกันสิบสองปู เป็นสิบสองปูนะตั้งอ่ะ
ตัว
อู้ปลาคอกัง
ปากว่ากะ
อืม
แท้บ่เนี่ยเนาะที่ไหน
นี่ปลาคอกังของไผ่ตามีพี่น้อง ไป
มันน่ากว่านะ อ่าเจอน้องสวนละสวนละดาม
อันนี้ก็ปลาคอกังครับผู้ชม
นักดูได้ระบีได้ดามจีบดามน่ะ
คอกังคอกัง
เนี่ยปากคอกัน
เกินเคลื่อนไปยังไงปลาคอปะ
ปากกั้ง
ปากคอ
ปลากัง
ปากกั้ง
เกินปลาคอกังแล้วก่อน
ปลาคอพุ่นแนวพุ่น
อืม ปลาซ่อนหรือไทไทยว่าปลาซ่อนเนาะ ปลาซ่อนไทยว่าปลาซ่อน อืม ปิ้งสู้ไปเนาะโอ้ฉันมาตอนนั้นเนาะมันฮ้อนคักนะ
วิ่งบะซุกคุณจังแซ่บเนาะ แซ่บก็
มันคือว่าอันยันมาเหรอ
หันย่าน้องน้องดูย่าเดียวน้องอยู่เบียน้องอยู่
หึ
เนาะ
เจ้าเบียร์บอกกินวะ
อืม
อยากกับปลาสูบเนาะ
มาสู่ เทื่อหน้าคันว่า ได้ไปไงสิซื้อเบียร์ให้กินอยู่
ข้อยละกินบ่ลงขม
อืม
บ่ได้กินบ่
เบียร์คักก็เนาะ
บ่เคยกินตั้งแต่น้อยขึ้นได้เฮาได้
อืม
เหล้า
หาเคยหาเราเคยเบียร์กับเรา
เหล้าก็คือ กินกินแล้วอยาก อยากออกทางปากเลย
เทื่อหน้าสิซื้อหยังก็ซับหยังก็ซัมเมอร์บีมาให้ผู้ละขวด เพราะเป็นยา